ไพ่ขอเล่าเรื่องดวงประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม วันนี้นะคะ คุณน่ะมีความวิตกกังวลอยู่พอสมควรหมายถึงว่าสับสน ไม่รู้จะเอายังไง ไม่รู้จะไปทางไหน รู้สึกว่า อืม มันอยากมีเงินเพิ่ม มันอยากมีความมั่นคงเพิ่มมากกว่านี้ แต่อุปสรรคอะไรมันเข้ามาเยอะเหลือเกิน มันเข้ามาเยอะจนนะ เออ บางทีนั่นแหละ ไอ้ตัวเลือกทางเลือก มันสารพัดอะ ไม่รู้ว่าใครแบบเรื่องความรักเรื่องการงานการเงินอะไรได้หมดเลยนะ พวกแนวทางอะที่เป็นเกี่ยวกับแนวทางในชีวิต คือด้วยความที่มันเข้ามาเยอะประดังประเด ตอนนี้คุณเลยขอแบบ เฮ้ย ขอใช้ใช้เวลาคิดกับชีวิตก่อนได้ไหมเนาะ ขอแบบ ขอหยุดคิดหยุดใช้ก่อนแบบใช้ชีวิตตัวเองแบบหาทางเลือกก่อนว่าฉันจะไปทางไหนดีเนาะ มาขาวมาดำแต่ว่ามันเป็นการเดินตลอดคุณไม่เคยหยุดอยู่กับที่หรอก แต่มันแบบ เฮ้ย เนี่ยมีแต่คำว่า เฮ้ย ทางไหนดี คือทางนี้ก็ทำได้ ทางนู้นก็ทำได้ อันนี้ก็ดี อันโน้นก็ดี อะไรเงี้ยเนาะ วันนี้ภาพเนี่ยส่วนมากจะขึ้นมาเป็นเรื่องแบบ เออมันการงานปนๆแบบเรื่องครอบครัวความรัก ตอนนี้นะ คุณน่ะมีความรู้สึกลึกๆในใจว่าอยากอยากเป็นครอบครัวกับใครสักคนหรืออยากให้ครอบครัวมีความสุขแบบนี้ คุณจะทำได้นะ The Empress ขึ้นต่อคือ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ อันเนี้ยไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้จริงๆ แค่คุณเชื่อมันว่าเป็นไปได้ คุณก็จะทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เนี่ย มาละ การช่วยเหลือ การช่วยเหลือในเรื่องที่สับสนอยู่ จะมีคนเข้ามาช่วยคุณ เป็นระดับ The Emperor เนาะ มีหน้าที่ยศตำแหน่งการงานที่ดีแต่มีอีโก้นะ อาจจะเป็นคนไม่หวานไม่มามุ้งมิ้งไม่อะไร แต่ตัวคุณนั้นเป็น The Sun เป็นความสดใส ซึ่งต่างจากเขาเป็นคนที่แตกต่างกันแน่นอน ลักษณะนี้ก็คืออาจจะเป็นคู่ชีวิตหรือคนมาอุปถัมภ์ก็ได้นะคะ ซึ่งพอเข้ามาปั๊บคุณจะมาตั้งสติใหม่ ที่บอกว่าเข้ามาทางเลือกหรืออะไรที่มันแบบเยอะแยะในในหัวคิดแต่ตอนเนี้ยว่าฉันจะทำนู่นฉันจะทำนี่ทำนั่น เดี๋ยวคุณจะเริ่มมาจัดสรรแหละ จัดสรรระหว่างว่าจะทำอะไรก่อน ทำอันไหนก่อนหน้าหลัง อันไหนดีนะ เริ่มจากทางไหนดีอะไรเงี้ย เราก็แบบว่า เฮ้ย เอาไงดีวะ <laughs> ใช่ไหม มีความคิดไหมเหมือนแฮปปี้ไหมแบบ เฮ้ย เอายังไงดี แฮปปี้ก็ผ่านอยู่นะ แบบเนี้ยเคยผ่านมานะ และในที่สุด ในการที่คุณนั่งคิดให้คนกับตัวเองเนี่ย เดี๋ยวมันจะคิดได้ว่าเลือกทางไหนเอายังไงดี โดยที่คุณจะต้องสงบอยู่กับตัวเอง ทางออกจริงๆ คือบางทีมันยากเนาะ การที่จะให้ไปนั่งสมาธินั่งอะไร แต่ อย่างที่เคยบอกแล้ว ไปหาธรรมชาติ ธรรมชาติบำบัดหาธรรมชาติคือคำตอบบางที ไปนั่งเล่นนั่งมองธรรมชาติเพลินๆนี่ก็เป็นสมาธิได้แหละ บางทีการที่เราจ้องมองอะไรที่แบบเฮ้ยมันเพลินตาก็เป็นได้แหละเนาะ แล้วบางทีอาจจะปึ้งความคิดออกมาเลยว่าเฮ้ย ทำไมเราคิดอันนี้ไม่ได้ เฮ้ยทำไมเราไม่ลองอันนี้ และ ทุกๆเรื่องของที่พี่ไพ่บอกมาวันนี้คือ อยากเป็นสิบเหรียญอยากมีความเป็นครอบครัวให้ลงมือทำค่ะ อยากมีแบบครอบครัวเป็นสุขให้ลงมือทำบางคนเป็นครอบครัวแล้วแต่มีปัญหาเรื่องการเงิน ต้องการที่มันแบบ มั่นคงก้าวหน้าทำได้เหมือนกันนะ บางคนยังโสดอยู่ก็จะมีคนเข้ามา ค้ำชูอุปถัมภ์นะคะ อาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องหรือคนรักก็ได้เพราะมันยังไม่ได้ขึ้นเต็มๆเนาะแต่ให้รู้ไว้ว่าคุณนะมีจิตใจดีมีเมตตาอยู่แล้วนะ ยังไงก็ผ่านไปได้นะคะไพ่ใหญ่ๆขึ้นหมดเลยนะ อืมมีไพ่ไม่ดีแค่เดียวคือคุณเป็นคนที่ออกแนวที่ว่า อ่าสับสนเป็นคนลังเลอ่ะคิดมากคิดไม่ตกมากกว่าว่าจะเอายังไงทั้งๆที่ทางมันมีอยู่แล้วอ่า ให้วิ่งไปเลยค่ะให้วิ่งไปหาโอกาสหาอนาคตเลย อืม แต่ว่าที่คุณสับสนเป็นไปได้แฮปปี้สงสัยแฮปปี้เลยอยากเปิดต่อที่สงสัยเป็นไปได้เพราะเคยถูกทำร้ายมา เคยถูกแบบ มันเศร้าเสียใจมันผิดหวังมันไม่เป็นดังหวังทำให้ไม่กล้าเริ่มอะไรหรือทำอะไรทั้งเรื่องความรักการงานการเงิน เคยโดนแบบทิ่มแทงหักหลังเคยโดน คนทำไม่ดีมาหรือตัวคุณถ้าเกิดไปทำไม่ดีก็คือกลัวความผิดหรือว่ารู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำในวันนั้นนะอันนี้สลับพลังงานได้แฮปปี้อ่านกลางๆนะคะคือกัลยาณมิตรเราเราอยากให้ไปในทางที่ดีด้วยกันทั้งหมดนะ เออแล้วก็ตอนนี้นะเป็นไปได้ เป็นไปได้ว่าเออมีคนคิดถึงคุณอยู่อะ มันเป็นอารมณ์แบบ manifest หาแบบหลับตาหาเขานิ่งมั่นคงแล้ว อาจจะเป็นคนคนเดียวกันนะนิ่งมั่นคงแล้ว แต่คุณตอนนี้กำลังอยากเลือกความมั่งคั่งมั่นคงไปเดินตามหาเส้นทางแนวทางชีวิตอยู่ นะ อาจจะมีความเซ็งๆเบื่อๆบ้าง ในชีวิตใครมายื่นมอบอะไรให้ก็ไม่เอาเพราะว่าอะไร บอกแล้วว่าเคยกลัวเคยเจ็บมาก่อนนะขอให้ทิ้งความรู้สึกที่ไม่ดีเนี่ย ถ้วยใหญ่ๆที่คนเขากำลังจะมาฉายแสงมอบให้อะลองเปิดใจต้อนรับคนใหม่ๆบ้างเนาะ อืมวันนี้ดวงมันรวมมันเยอะมากเลยอะพลังงานมันเยอะมากคือแบบ อาจจะเป็นไปได้ว่าโอกาสหน้าที่การงานใหม่อะไรก็ได้ลองลองลองก่อน อย่าเพิ่งกลัวว่าเคยผิดพลาดล้มเหลวเคยโดนทำร้ายถ้าเกิดอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น บางคนก็กลัวจนกลัวสังคมไปแหละออกไปเลยใช้ชีวิต เนี่ย อืม เป็นไปได้คุณคิดหนักคิดมากมามีความเครียดก็ให้ระวัง เรื่องความเครียดสับสนความคิดเนี่ย ความจริงค่อยๆหาทางออก อย่างที่แฮปปี้บอกไปหาอยู่ธรรมชาติ แล้วก็เป็นไปได้ว่ามีคนคิดถึงคุณมากๆนะ แต่ก็กลุ้มใจว่า อืม มันทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้ อ่ะ ยืนยันอยู่แล้วว่าพยายามสิ พยายาม พุ่งไป มุ่งมั่นไป เดี๋ยวก็จะได้สำเร็จ ขึ้นมาคิง คิงกี่คิงแล้วเนี่ย คิงครับ <laughs> คิงเหรียญ คิงดาบ คุณเป็นไปได้เลยนะว่า สามหนุ่มสามสไตล์ เนาะ มาสนใจ อันนี้สลับพลังงานได้นะถ้าเกิดผู้ชายมาฟังก็อาจจะมีคนสามคนเนาะ แต่วันนี้ขึ้นมานี่แบบ อาจจะมีคนสามคนนะ คิดถึงคุณอยู่นะ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้สามสไตล์ แต่แต่ละคนมันมีท้ายด้วยเป็นอีโก้หมดเลย คุณจะเจอคนที่มีอีโก้พอสมควร มีคนหนึ่งที่คุณเคยจบจากมาแล้วแน่นอน มีทั้งคนเก่าคนใหม่แน่นอน มีทั้งคนที่กำลังแบบนิ่ง นิ่งในความสัมพันธ์ อาจจะความสัมพันธ์ยังไม่จบแต่รู้สึกนิ่งกันต่อกันไปแล้วเนาะ อุ๊ย <laughs> เหมือนมีความรู้สึกนิ่งต่อกันไปแล้วก็มี เป็นไปได้ เข้ามาเยอะนะคะ เขาจะยอมเข้ามาเป็นตัวเลือกของคุณ เนื่องจากคุณเป็น The Empress เนาะ เป็นคนเมตตาจิตใจดีแล้วก็มีอะไรดีๆแน่นอนในตัวคุณนะ คุณต้องรู้ตัวเองเนาะ คุณมีค่า เป็นคนที่ เออมีดีในตัวเอง ขออย่าลดคุณค่าตัวเองนะคะ ทำดีมุ่งหน้าในชีวิตต่อไป ไม่ต้องไปเครียดอะไร อ่ะ เขาเอามาเตือนเลย ใช้ใจ ใช้ใจเลยนะ สามคนนี้ ใช้ใจ เยอะๆ ใช้ใจพร้อม มีมา อย่างนี้เลย โอ้โห อันนี้กลับหัวเนาะ ก็คือคุณ คุณเดี๋ยวนี้คุณรู้แหละ คุณรักตัวเองมากแล้วค่ะ คุณใช้ใจแล้วคุณก็ตัดสินได้ว่าอะไรดีไม่ดี คุณได้ผ่านความเจ็บปวด โดนแบบเหมือนคนโดนมัดมือมองไม่เห็นน่ะ ความสัมพันธ์เก่าๆคุณแบบ มันไม่มีทางไป มันมองไม่เห็นทาง หรือว่าเขามัดมือคุณ เขามัดตาคุณ เขาปิดบังซ่อนเงื่อนคุณสารพัด ตอนนี้คุณมาฮีลใจตัวเองใช้ใจของตัวเองแล้ว และคนที่เข้ามามีทั้งคนเก่าคนใหม่คุณจะใช้ใจ และตัดสินได้เด็ดขาด ไพ่ตรงแค่ไหนอะ เปิดขึ้นเรื่อยๆ เปิดขึ้นเรื่อยๆอะ แล้วออกมาเรื่อยๆอะ คืออ่านแล้วแบบสนุกมากเลยนะวันนี้พลังงานดีมาก คุณเป็นคนนี้แล้ว เข้ามาสิ ไม่ได้ทัก ไม่ได้ชักดาบแต่ทำร้ายใคร เพราะเป็นคนจิตใจดีมีเมตตา แต่เข้ามา ถ้าไม่ดีก็พร้อมเอาดาบนี้ออกจากฝักและฟันทิ้งแน่นอน เพราะคุณคือคนที่เข้มแข็งแล้ว ดูไพ่นะ ใครที่ดูแฮปปี้บ่อยๆ เพราะคุณเข้มแข็งแล้ว คุณจะไม่ให้ใครมาทำร้ายคุณอีกต่อไป คุณเข้มแข็งแล้วจริงๆ โห วันนี้ให้แฮปปี้อินมากเลยอะ คุณเด็ดขาดในชีวิตแล้ว ดูไพ่สามใบนี้ไว้เลยนะ ไม่มีใครทำอะไรคุณได้แล้ว และ The Fool ความเป็นอิสระของคุณได้กลับมาแล้ว มันกลับมาแล้วค่ะชีวิตของคุณที่เคยเสียเคยโดนพรากไปเคยแบบ ไปทุ่มให้ใครเขาโดยที่ใช้ใจแล้วโดนเขาทำลาย มันกลับมาแล้ว แล้วก็หน้าที่การงานมันทำให้คุณล่มหมดเลยทุกอย่าง ทั้งๆที่คุณอยู่ของคุณดีๆ แต่คุณจะต้อง ต้องมาเลือกชีวิตใหม่ทำชีวิตใหม่เพราะหนีคนคนหนึ่ง เพราะมันมัน toxic เกินไปที่จะอยู่ร่วมกัน มันเป็นอะไรที่คุณแบบไม่ไหวอีกแล้วอะ่ะ อืม เป็นภาพนี้เลย ใครที่ออกมาเข้มแข็งได้อยู่เป็นอย่างนี้แล้วนะ ใครที่อยู่ในช่วงนี้แล้วกำลังจะได้ปลดปล่อยชีวิตเป็นอิสระแล้วนะ และจะได้เป็นสิบเหรียญสิบถ้วยเลยเนาะ ไอ้สิบเหรียญ ดี เอ็ม พี ความอุดมสมบูรณ์ ออกมารักตัวเองก่อนช่วงนี้ไม่เหมาะสมจะมีแฟนแต่จะมีคนเข้ามา ให้ใช้เวลาเลือกดีๆ ไปทุ่มทุนสร้างชีวิตตัวเองก่อนเท่านั้นเลย ช่วงนี้ไพ่เขาเตือนว่าอย่าเพิ่งโฟกัสความรักและการรักตัวเอง โฟกัสแค่รักตัวเองก่อนนะ สโลแกนเลยคิดดีทำดีพูดดีไม่เบียดเบียนใครไม่เบียดเบียนตัวเอง โฟกัสชีวิตเลยเข้มแข็งเลยอย่าเพิ่งโฟกัสความรักไพ่เอามาบอก ใครที่มาฟังแล้วอยากมีความรักอยากมีแฟนอาจจะผิดหวังหน่อยแต่ยังไม่ใช่ช่วงเวลานี้ อีกสักพัก คุณต้องรู้ตัวคุณเองว่าคุณมาถึงจุดไหน พอมาถึงจุดนี้แล้วเป็นอิสระต่อสิ่งที่เคยผูกพันธนาการคุณเมื่อไหร่คุณจะรู้ได้ด้วยตัวเอง แต่ละคนมันไม่เหมือนกัน เช่น เฮ้ย ตัดเขาได้แล้วไม่ได้ไปส่องเขาแล้ว คือใช้ชีวิตอยู่จอยๆแล้วนั่นแหละ โอเค หรือ เฮ้ย ยังส่องได้ยังดูได้แต่เริ่มไม่รู้สึกอะไรแล้ว รักตัวเองมากขึ้นแล้วก็ใช้ชีวิตปกติได้แล้ว วันนั้นสามคนนี้จะเข้ามาจีบคุณ เขาจะเข้ามามอบความหวังดีให้คุณเนาะ แต่ต้องเลือกให้ถูก ดันเข้ามาหลายคนซะอีก ใช่ไหม บางคนก็บอกทำไมไม่เข้ามาคนเดียวมันเป็นดวงอะค่ะ พอคนมันดีขึ้นจิตใจมันดีขึ้นแล้วแบบรักตัวเองมันก็ดึงดูดมาทั้งคนดีทั้งคนไม่ดี แต่ค่ะตรงนี้คุณมีความเด็ดขาดแหละ เลือกเป็นแข็งแกร่งแข็งแรง ถึงจะสามคนนี้ไม่ผ่านเลยสักคนคุณก็สามารถอยู่ด้วยตัวเองคนเดียวได้ แบบสวยๆเก๋ๆหล่อๆเท่ๆไม่สนใจหรอก ฉันอยู่ได้เนาะฉันขอมีสิบเหรียญดีกว่าครอบครัวหมายถึงอาจจะเป็นครอบครัวของคุณแบบเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยจากการที่เนี่ย คุณกำลังหากำลังทำอะไรอยู่ ที่กำลังเดินทางในชีวิตอยู่ตอนนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีกับชีวิตเข้มแข็งเนาะ เข้มแข็งไว้จิตใจเราอ่ะ มันไม่มีใครมาดูแลได้นอกจากตัวเราเองหรอก บางคนแค่แค่มาพูดได้เหมือน happy อย่างเงี้ย มาพูดได้ฟังได้มันอาจจะฮึบขึ้นมา แต่ในที่สุดคนที่ต้องให้ความร่วมมือกับทั้งคำคมอะไรที่คุณไปอ่านหรืออะไร คือตัวของคุณเอง ตัวของเราเองมีส่วนที่จะพาตัวเองฮีลใจและลุกขึ้นมาได้ เพื่อเริ่มวันใหม่ เพื่อเป็น The Sun เพื่อเป็นความสดใสที่คุณเคยเป็นคุณเคยเป็น The Sun แต่เป็น The Sun ที่สดใสจน เขาเรียกว่าสดใสอย่างเดียวอะสดใสแต่ยังไม่มีความแข็งแกร่งมากพอ เป็นคนอ่อนต่อโลกก็เป็นไปได้ หรือว่าเป็นคนที่มันดีจากคนอื่นไม่ค่อยรู้ทันคน ตอนนี้ perfect และ perfect สดใส อุดมสมบูรณ์แข็งแรงมั่นคง เด็ดขาด คนคนเดียวกันทำไมครบรสขนาดนี้ยินดีด้วยนะ โอ้ย รักทุกคนมากๆ เป็นกัลยาณมิตรกันไปแบบนี้เนาะ แฮปปี้ขอ ยินดีด้วยจริงๆ กับคนที่ผ่านพ้นวิกฤตต่างๆ ที่แฮปปี้อ่านมา โชคดี มีชัยในชีวิต สวัสดีค่ะ